สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการตรวจสอบ เงินประกัน การใช้ไฟนะครับ ว่าไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ผมทำให้ดูนะครับ วิธีการไป ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็สแกน อี คิว อาร์ code ด้านมุมขวาล่างเลยนะครับ อันนี้ก็สแกนมาแล้ว นะครับ ก็จะมีอันนี้ที่ผมขีดขีดไว้ก็คือเลขที่ผู้ใช้ไฟนะครับ เราก็ใส่ เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็คลิกคำว่าตรวจสอบนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเสร็จแล้ว มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับอ่าเขียนว่าตรวจสอบ การลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะครับอ่าก็จะมีหมายเลขผู้ใช้ไฟชื่อผู้ใช้นะครับ อ่าเราช่องทางอยู่ที่เราด้วยครับว่าช่องทางแบบไหน อ่าเงินที่เราจะได้อ่าขอไว้นะครับเดี๋ยวก็อยู่ที่มิเตอร์เรานะมัน auto อยู่แล้ว อ่ามันก็จะข้างล่างนี้สำคัญตรงข้างล่างนี้ มันก็จะบอกครับอย่างของผมเนี่ยก็คือลงทะเบียนผ่านไปแล้วนะ ขั้นตอนที่สองก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคือผ่านไปแล้ว ขั้นตอนที่สามคืออยู่ระหว่างการดำเนินการคืนเงินนะครับอ่าจะไม่ถึงขั้นที่สี่ครับก็คือใกล้แล้วล่ะใกล้จะได้เงินแล้ว แค่นี้นะครับ ขั้นที่สี่ก็ อ่าท่านสามารถแต่ของผมเนี่ยขอเป็นพร้อมเพย์นะครับในความคิดผมอาจจะเข้าไปพร้อมเพย์นะแต่ถ้าเป็นท่านที่เข้าบัญชีหรือต้องไปรับที่เซเว่นเนี่ยก็คงต้องไปทำตามนั้นนะครับอ่าอันนี้แค่เป็นการตรวจสอบนะครับใคร ใครสงสัยว่าตัวเองไปขั้นตอนไหนครับก็ลองตรวจสอบได้ตามนี้นะครับสำหรับทริปนี้ก็สั้นๆนะครับลากันไปแค่นี้สวัสดีครับผม